สวัสดีครับ รอบนี้พามาเอามาดูองุ่นนะครับ เพิ่ง สั่งเขามาใหม่สามต้นเมื่อวานเนี่ย มาตอนเย็นค่ำๆก็เลย วิธีปลูก เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เนื่องจากมันมืดหมดแล้ว ชุดนี้นี่ปลูกตอนประมาณทุ่มกว่าๆแล้วเลิกงานมาก็ มาหาวิธีปลูก ส่วน ดินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ดินปลูกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือมันจะมี ดินปลูกอันนึง แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ ขุยไผ่ ขุยไผ่หรือใบไผ่เรานี่แหละ เสร็จแล้วก็จะมีใบก้ามปู สามอย่างนะครับ อย่างที่สี่คือปุ๋ยคอก ผสมปุ๋ยคอกเข้าไปเป็นสี่อย่างรวมกัน ช่วงนี้นี่ เห็นหลาย คลิปหลายที่ที่เขาปลูกองุ่นเนี่ย รู้สึกว่าจะมาแรงในในเรื่องของการปลูกเสร็จแล้วก็มันจะเป็นลูกห้อยระยะ เสร็จแล้วก็จะมีพวกประเภทเข้าชมแล้วก็ดู สวนองุ่นกัน ก็เลย จัดการหามาสามต้น สามต้นนี่ดูพันธุ์มันนะครับนี่ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ เอส สี่แปด อ่า ส่วนอันนี้นี่ อันนี้พันธุ์ อ่า ป้ายไม่ค่อยชัดครับ อันนี้พันธุ์ของวิลเลจ นี่นะครับ วิลเลจเป็น รู้สึกว่า จากที่หาความรู้มาตลอดเนี่ย เกี่ยวกับองุ่นเนี่ยนะครับ คือมันจะเป็น พันธุ์ที่ติดง่าย อ่า พันธุ์ติดง่าย เด็ดยอด เดี๋ยว พอยอดยาวๆเสร็จแล้วเนี่ย พอเด็ดยอดเนี่ยมันจะแตก ช่อออกเป็นลูกง่าย อืม ผมเคยปลูกทีนึงที่เขาให้มาอยู่ต้นเดียว ปลูกแล้วพุ่มใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มาก ตัดแต่งทีไรก็ออกดอกทุกที แต่ไม่เคยติดลูกเลย พออยู่ๆไปมันก็ฝ่อหายไปหมด อยู่ไปก็ฝ่อหายหมด ใช้เวลาสองปี สองปีนี้ได้กินลูกอยู่แค่ สามลูกหรือสี่ลูกพวงเดียวนะครับ อืม พวงเดียวสุดท้ายก็ เลย ตัดปัญหาก็ฟันทิ้งเลย ไม่เอาองุ่น แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาลงทุเรียนแทน ปัจจุบันนี้คือเรามาเจอพวกองุ่นที่มัน สามารถติดลูกง่ายว่างั้นเถอะ เออ ติดลูกง่าย อันนั้นน่าจะเป็นพันธุ์ที่ติดติดลูกยากมั้งครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นมันต้องใช้ยาใช้อะไรหลายๆอย่างรวมกัน ก็นี่ของเก่านี่ความรู้เรายังไม่พออันนี้ก็คือดูใหม่ มาดูใหม่แล้วก็หาความรู้ใหม่เพิ่มขึ้นมา จริงๆนี่ปลูกใหม่แล้วเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ ผมยังขาดอยู่อันนึงคือหาไม้ปักเพื่อพยุงไม่ให้มันล้ม เวลาลมพัดแรงๆเนี่ยมันจะ เอียงไปเอียงมาเนี่ยนี่ ต้องหาไม้ไม้มาค้ำเพราะว่าเพิ่งลงใหม่ๆเดี๋ยวรากยังไม่จับดี ส่วน มันเป็น ต้นนี่เป็นของตอป่าเสร็จแล้วเขามาเสียบยอดต่อ อันนี้คือยอดพันธุ์มันนะครับนี่เล็กๆนิดเดียวนี่ นี่ มีมาสองยอด เล็กๆนิดเดียว ส่วนของวิลเลจนั่นก็เหมือนกัน อืม เรียกว่าโผล่มาแค่ยอดเดียว ที่เห็นนะครับ ส่วนอันนี้นี่ โห บางแดดนิดนึง อันนี้นี่ เทปพันยอดยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับนี่ ยังคาอยู่เลย เออ อันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงกับมัน แต่พวกนี้นี่คือปล่อยแล้วนี่ มัน เอ่อมันมีหลายวิธีนะครับที่เขา เขาบอกว่าพอแยกยอดตัวนี้แตกขึ้นมาปุ๊บนี่ ยอดข้างๆนี่ให้เด็ดทิ้งเพื่อจะเลี้ยงเอายอด ต้นพันธุ์มันก็คือตัวเนี้ย นี่ก็เหมือนกันเอาต้นพันธุ์ตรงเนี้ย ส่วนพวกนี้นี่คือไม่ใช่นะครับนี่อย่างที่กำลังแตกขึ้นมานี่ไม่ใช่ ต้องเด็ดทิ้ง ก็ พาดูแค่นี้ครับเพราะว่า สามต้นนี้นะ ถ้าเอาจริงๆถ้าให้มันพุ่มใหญ่นะครับ พื้นที่ ที่มันจะเลื้อยไปได้เนี่ย ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ย โอ้ยสี่ห้าหกตารางเมตรนะครับพวกเนี้ย ต่อต้นนะครับถ้ามันใหญ่เท่า กิ่งขนาดใหญ่เท่าแขนน่ะลำต้นเท่าแขนเนี่ยโอ้เลื้อยได้ไกลมาก เนี่ย พื้นที่นี่สี่ห้าหกตารางเมตรนี่ไปได้เลยเนี่ย เพราะว่าเคยปลูกมาแล้ว เคยปลูกมาแล้วพุ่มใหญ่มากแค่ต้นเดียวเนี่ยอันนี้มาสามต้นนี่ก็หูเหลือเฟือครับนี่ ของ เอส สี่แปด เนี่ยเวลามันสุกนะครับ เกิดใหม่ๆมันลูกเขียวพอสุกมันจะออกสีดำค้ำๆอมม่วงอ่ะออกประมาณดำอมม่วง ส่วน ไอ้ วิลเลจนั่นน่ะจะเป็นลูกออกสีแดง คนละสีกัน อันนี้นี่สาเหตุที่ซื้อมาสองต้นพันเนี้ยเขาว่ามัน มันออกง่ายติดเร็วออกง่ายเนี่ยสองพันเนี้ย ที่ดูมาทั้งหมดนี่ก็คือ พันธุ์ไหนที่มันติดลูกง่ายได้กินเร็ว ก็คือเอาพันธุ์นั้นนะมาปลูก อืม พันธุ์ยากๆที่มันปลูก แล้วมันกว่าจะได้กินออกผลเนี่ย ผลยากเนี่ยไม่เอาครับ เหมือนกับของแม่มดเนี่ย แม่มดลูกสวยนะครับ อร่อยด้วย แต่ว่าค่อนข้างที่จะทำยาก อืม ทำยากติดลูกยาก คือคนไม่เป็นนี่ลำบากเลย แต่ถ้าเขาเป็นอยู่แล้วมีความรู้เนี่ยมันแค่ง่าย แต่สำหรับเราเนี่ยโอ้กลายเป็นเรื่องยาก ก็เลยหาซื้อเนี่ย เป็นพันธุ์ที่มันติดลูกเร็วแล้วก็ติดง่าย อืม มันมาใหม่ๆใบมันยังคว่ำอยู่นะครับ ลักษณะเขาตอนแบบ กิ่งมันเลื้อยลงอ่ะ กิ่งเลื้อยลงแล้วก็เขาเสียบตามาตามแนว พอเราตัดมาพึบมาปลูกเนี่ยมันใบมันหงายท้อง อืม ผมก็น่าสักอาทิตย์หนึ่งมันก็คงจะเริ่ม หมุนหน้ากลับมามั้งครับนี่ นี่ มันคงจะหมุนค่อยๆหมุนกลับ ตอนนี้มันก็อยู่ท่านี้ไปก่อน ขาดอย่างเดียวครับ คือขาดไม้ค้ำกับรัดไม่ให้ต้นมันล้ม เวลาลมพัดไปพัดมา เอาเดี๋ยวค่อยเวลาปลูกไปแล้วยังไงเนี่ย ค่อยมาดูอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพวกนี้เขาว่าปีเดียวครับ ปลูกปีนี้ ก็มันปีใหม่แล้วนะครับ ก็น่าจะ ใกล้ๆปีใหม่น่าจะได้กิน เพราะว่า ทั้งสองอย่างล้วนแล้วจะซื้อมาประเภทปลูกปีเดียวปีเดียวทั้งหมด ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ